รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมื่อถึงวันเวลาฟ้าเปลี่ยน สิ้นสุดวันช้านานต้องมาถึง คิดถึงคืน วานก็อยากจะชวนออกมาดูหากเวลามีมากพอ จากความสุขเล็กๆเปลี่ยนชีวิตด้วยมุมมองจะนำพาเรื่องราวประสบการณ์อันหลากหลายเหมือนกัน วัยเก๋าเล่าอาชีพ วัยเก๋าเล่าอาชีพ
สวัสดีครับผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการวัยเก๋าเล่าอาชีพกับผมวีรชัยกาญจนธีดิวรนะครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับหลากหลายอาชีพของผู้สูงวัยที่จะมานำเสนอคุณผู้ชมนะได้เกิดเป็นแรงบันดาลใจเป็นแนวทางในการสร้างอาชีพไม่ว่าจะเป็นอาชีพหลักหรืออาชีพเสริมรวมไปถึงรายการของเรานะครับยังเหมาะสำหรับคุณผู้ชมที่อยู่ในวัยใกล้เกษียณหรือว่าเกษียณแล้วก็ตามครับ วันนี้พาคุณผู้ชมนะครับมาเปิดรายการอยู่ที่แขวงสายไหมเขตสายไหมกรุงเทพมหานครนะครับไม่ไกลจากที่พวกเราอยู่กันครับที่สำคัญคือในพื้นที่ตรงนี้ณปัจจุบันครับคุณผู้ชมครับเดินทางเข้ามาสะดวกได้ง่ายมากๆเลยเพราะว่ารถไฟฟ้าสายสีเขียวตอนนี้ส่วนต่อขยายเนี่ยมาถึงจุดนี้แล้วนะครับทำให้เราเดินทางมาถึงจุดนี้ได้อย่างสะดวกสบายนั่นเองครับพูดถึงพื้นที่ในเขตนี้วันนี้ครับมีเรื่องราวของวัยเก่าคนเก่งของเราท่านหนึ่งที่จะมาสร้างแรงและก็พลังใจให้กับใครหลายๆคนที่ใกล้วัยเกษียณหรือว่ากำลังเกษียณอยู่นะฮะเพราะว่าเธอเป็นคนหนึ่งครับที่เคยเบื่อหน่ายกับการเป็นลูกน้องหรือว่าลูกจ้างในออฟฟิศครับจนวันหนึ่งเธอลาออกแล้วมายึดกิจการของคุณแม่กลายเป็นเจ้าของกิจการที่รับช่วงต่อจากคุณแม่ในการทำขนมแบบไทยๆสองอย่างด้วยกันเป็นสูตรเฉพาะที่รักษาเอาไว้จากสูตรที่คุณแม่คิดค้นและทำเอาไว้จนณปัจจุบันรักษาฐานเดิมของลูกค้าคุณแม่ไว้ได้และยังเพิ่มฐานลูกค้าใหม่ๆที่เธอนั้นเป็นคนบุกเบิกในยุคปัจจุบันด้วยเป็นเจ้าของร้านเล็กๆสบายใจสุขใจและยังสร้างรายได้ในวัยเกษียณให้กับเธอได้เป็นอย่างดีด้วยที่สำคัญยังไม่บอกว่าเธอทำขนมอะไรแต่ตอนนี้ แม้ว่าจะใส่หน้ากากถึงสองชั้นแต่ความหอมของขนมเนี่ยลอยมาเตะจมูกด้านในเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตเดินตามความหอมไปเจอวัยเก่าของเราท่านนี้ตรงนู้นกันเลยดีกว่าครับ
ก็อยากจะชวนออกมาดูหากเวลามีมากพอ จากความสุขเล็กๆเปลี่ยนชีวิตด้วยมุมมองจะนำพาเรื่องราวประสบการณ์อันหลากหลายเหมือนกัน
คุณผู้ชมครับเดินตามกลิ่นหอมมาเจอตัวจริงๆด้วยอยู่ที่ร้านของพี่โบนะครับแล้วก็อยู่กับเจ้าของร้านด้วยพี่โบมายุรีดีเสมอสวัสดีพี่โบครับ
สวัสดีครับ
มากลัวหรือเปล่าครับเนี่ยดูกำลังขายดีอยู่เลย
เอ่อไม่เลยครับตามสบายครับ
ไม่เลย ตามสบายเลยนะฮะพี่โบมายุรีดีเสมอนี่คือวัยเก๋าคนเก่งของเราในวันนี้นะฮะพี่โบนี่คือข้าวเกรียบปากหม้อ
ใช่ครับ
นะครับมีข้าวเกรียบปากหม้อปกติมันก็ต้องมีสาคูไส้หมู
ใช่แต่ตอนนี้พี่ยังปั้นไม่ทัน
<laughs> นะฮะ
อืม
ทำทำขายอยู่ตรงนี้เลย
ใช่
อ่าร้านชื่ออะไรนะพี่
เออข้าวเกรียบปากหม้อป้าเออหน้าร้านป้าระเบียบครับ
หน้าร้านป้าระเบียบผมยังไม่เจอป้าระเบียบเลยป้าระเบียบอยู่ไหนอะ
ใช่ ป้าระเบียบเขาเลิกร้านไปแล้ว
เอาจริงดิ
ใช่
อ๋อแต่
แต่ก่อนแต่ก่อนร้านเขาจะอยู่ตรงนู้นค่ะ
อ่าเราขยับมานิดนึง
ใช่แล้วพี่ก็เลยพอเขาเปลี่ยนเจ้าของใหม่พี่ก็เลยขยับไปตรงนี้
ครับผม อ๋อโอเคมีหน้าเราก็พยายามหาอยู่ป้าระเบียบอยู่ไหนป้าระเบียบไปแล้วนะฮะไม่รู้อยู่ตรงไหนละแต่ว่าเรายังใช้ชื่อนี้อยู่
อืม ใช่ค่ะ ใช่เพราะว่าตั้งแต่แม่พี่ขายไง
อืมอืมอืมแม่พี่ขายมานานแล้วยังอ่ะ
ตั้งแต่พี่เรียนมหนึ่ง
เปลี่ยนมือจากคุณแม่แต่ทีเนี้ยได้ยินมาว่าร้านเนี้ยอร่อยอร่อยมาเป็นสูตรอะไรครับพี่สูตรยังไงอ่ะ
สูตรที่แม่พี่คิดเองเพราะว่ามันจะมีกะทิสดอะราด
เออ ครับ
ใช่อ่ะ
อือฮึ
แล้วก็สูตรของพี่คือไม่มีหมู
ถ้าเกิดว่าไม่ใส่หมูเนี่ยมันจะแบบว่าลดเงื่อนไขต่างๆของของลูกค้าได้มากขึ้น
ใช่ คนทานเจก็ทานได้มังสวิรัติก็ทานได้อิสลามก็ทานได้ประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อ โอเค อ่าพี่ก็เป็นลูกมือช่วยมาโดยตลอดใช่ไหม
ไม่พี่ทำงานบริษัทก่อนแล้ว
เอาจริงเหรอ
เออแล้วพี่ก็เบื่อ
พี่พี่ทำงานทำอะไรอ่ะ
พี่ก็ทำเกี่ยวกับไอ้ซอฟต์แวร์อะ
อุ้ยจริงดิ
จริง
ทำอยู่นานเท่าไหร่อ่ะพี่
นานค่ะนานนานอยู่
นานอยู่
ใช่ประกอบกับแม่ก็เริ่มอายุเยอะแม่พี่เลิกขายจากตรงนี้ประมาณอายุเจ็ดสิบแล้ว
ครับ พี่อะรู้สูตรหรือพี่รู้วิธีการหรือพี่เออ
พี่เห็น เห็นทุกวันพี่ก็ชินพี่ก็ทำ
อืมแต่พี่ไม่เคยทำ
ไม่เคยถึงเวลาพี่ก็มายืนแคะเลยแม่พี่ก็งงเหมือนกัน
เออ เฮ้ยจริงดิ
จริง
เออแปลกเนอะเหมือนเหมือนถ่ายทอดกันโดยโดยสายเลือด
<laughs> อ่าใช่ใช่ใช่เพราะว่า
แต่เห็นแต่เห็นนะแต่เห็นตลอดนะอ่า
เพราะว่าบ้านพี่อ่ะมันเป็นบ้านทำขนม
อืมยังไงอ่ะ
คุณยายพี่ทำขนม
คุณยายทำอ่าแล้วก็ตกมาที่คุณแม่
ใช่แล้วแม่ แต่ว่าคุณยายไม่ได้ขายอันนี้นะคุณยายทำพวกไอ้ข้าวเหนียวไอ้ทองหยอดอะไรพวกเนี้ยประมาณเนี้ย
อืมอืม อ๋อพวกข้าวเหนียวพวกอ่า
แต่ว่าอันเนี้ยแม่พี่คิดเอง
อ่า แล้วแล้วเคยถามแม่ไหมว่าทำไมไม่ขายขนมอย่างที่คุณยายเคยขาย
เออแม่พี่บอกว่าชอบกินอันเนี้ย
<laughs> เออก็แม่ชอบกินน่ะจะให้แม่ทำอะไรอ่ะลูก
เออ ใช่ค่ะ
เออแม่ก็เลยคิดตั้งแต่ตอนนั้นก็จะไม่เหมือนที่คุณยายเคยขายแต่ว่าได้รสมือได้ได้ได้ความเป็นครอบครัวที่ทำกับข้าวทำขนม
ใช่ใช่ใช่ ใช่
อ่าก็เลยถ่ายทอดมาที่คุณแม่แต่พี่โบเนี่ยไม่ได้ยุ่งอะไรเลยตั้งแต่เด็กแค่ว่าเห็น
ใช่
แค่ว่าเห็น
สงสัยสงสัยมันอยู่ในสายเลือด <laughs> ค่ะ
เออเนาะ พอพี่เห็นปั๊บแล้ววันหนึ่งก็คือเบื่อแล้วงานประจำก็เลยบอกแม่บอกว่าไงจะจะมาขอแม่ทำงี้เหรอ
เออบอกแม่หยุดไปเถอะเดี๋ยวหนูทำเองประมาณเนี้ย
แล้วแม่ตกใจไหมอ่ะ
แม่บอกก็เอาไปดิ
เอ้า ทำไมบ้านนี้เขาคุยกันง่ายจัง
<laughs> เพราะว่า ไม่เพราะว่าตอนนั้นลูกเรียนจบหมดแล้วไงมีงานมีการทำกันหมดแล้วแม่ก็ไม่ต้องจำเป็นแล้ว
อ่า
ค่ะ
ไม่แต่ประเด็นคือว่าโอเคแม่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกถ้าพี่โบจะมาทำแต่ประเด็นคือเฮ้ยเองอ่ะไม่เคยช่วยแม่ทำเลยเองจะมายึดอืม
ใช่ ไม่ไม่นะพี่มาช่วยก็ทำอยู่ประมาณปีหนึ่ง
อ๋อโอเคเคยเห็นตั้งแต่เด็กแล้วเคยมีอยู่ช่วงหนึ่งมาช่วยทำด้วยอ่าแต่ทีนี้มันก็ต้องมีเคล็ดลับมีทริคต่างๆเนี่ยแม่เขาสอนมาไหม
อืม อ่า ไม่อ่ะ ก็เห็นเขาทำเราก็ทำตามที่แม่ทำทุกอย่างทุกอย่างยังยังเหมือนที่แม่ทำหมด
อ่า ครับผมอืม
เออ ทุกวันนี้แม่พี่ก็ คิว ซี เหมือนเดิม
อืมตรวจสอบคุณภาพทั้งหมด
ใช่
อ่า
ผักนี่แม่ล้าง
อ๋อเหรอฮะ
ถั่วหัวไชโป๊เนี่ยแม่หั่นอย่างแม่อยู่บ้านตอนเนี้ย
อ่า
แม่ก็หั่นแล้วก็ไอ้ถั่วเนี่ยแม่ก็จัดการเลือกเม็ดเสียเสียออก
ครับ อื
เออ
มโอเค
detail เนี่ยแม่ยังเก็บรายละเอียดหมดทุกอย่าง
ครับอ่าแม่ยังเป็นผู้บัญชาการอยู่ข้างหลังม่านแดงอยู่
ใช่ใช่
นะฮะอ่าแต่ว่าหน้าหน้าม่านนี่ก็คือเป็นพี่โบนำแสดง
<laughs> ใช่
นะฮะทีนี้อย่างที่อย่างที่บอกคือพอยึดกิจการมาจากแม่เอาสูตรมาจากแม่แม่ก็ยังช่วยอยู่ด้านหลังอยู่นะฮะทีนี้แต่ประเด็นคือว่าสูตรที่เนี่ยไม่ไม่ปกติคำว่าไม่ปกติแปลว่าเราอาจจะเคยเจอตัวข้าวเกรียบปากหม้อหรือว่าตัวสาคูไส้หมูที่โอเคหนึ่งละที่เนี่ยไม่ใส่หมู
ใช่
นะฮะแต่สองคือเป็นสูตรน้ำกะทิสด
ใช่ค่ะ
เออสูตรนี้มันมายังไงพี่
แม่พี่คิด
เอ้าเหรอ
ใช่แม่ก็บอกขนมมันก็ต้องมีอะไรราดๆอย่างเงี้ย
อ่า เปิดร้านกี่โมงพี่
เออน้ำพี่จะเดือดประมาณสิบโมงครึ่งแล้วแต่ค่ะถ้าเกิดว่ามีลูกค้าออเดอร์ที่จะเอาแต่เช้าเนี่ย
อ่า อืม
พี่ก็ต้องมาแต่เช้า
ครับเปิดรับต่อวันเนี่ยได้สักกี่กล่องพี่
เออน่าจะประมาณหกสิบ
หกสิบกล่องวันหนึ่งนะออเดอร์ใหม่ๆวันต่อวันนะหกสิบ
เพราะว่าแป้งเราไม่เหมือนคนอื่นเขามันมันไม่ได้ใช้แป้งสำเร็จรูปที่จะเอามาแบบว่าผสมสดๆตรงนี้ได้
อ่า ครับอันนี้ก็เป็นสูตรจากคุณแม่ด้วย
เพราะว่ามัน ใช่ค่ะมัน
อ่าอันนี้พี่
มันมันเป็นแป้งที่จะต้องโม่
อืมโม่เอง
ใช่
ส่วนใหญ่เป็นลูกค้าประจำใช่ไหมพี่
ใช่
ใครที่เคยกินตัวสาคูตัวข้าวเกรียบแบบเปล่าๆแห้งๆเนี่ยอ่างวดนี้มันจะมีแบบว่าความนัวของกะทิเข้าไปด้วยนะฮะกะทิก็เป็นสูตรที่ต้องปรุงด้วยใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะต้องใส่มันเป็นกะทิสดๆนะคะเราเอามาคั้นเอาแต่หัว
อืม ครับ อ่า
แล้วก็ต้องปรุงกับเอ่อน้ำตาลหน่อยนึงเกลือหน่อยนึงให้มันให้มันชูรสขึ้นมานิดนึง
ครับ อืม อ่าพี่ลองเล่ากิจวัตรหน่อยสิว่าอ่าแต่ละวันทำมันมันคนเดียวยังไงบ้าง
ตื่นมาใช่ไหมคะ
อืมอืม
ตื่นมานี่ก็เตรียมโม่แป้ง
อ่าอ๋อโม่เช้าเหรอไม่ได้โม่เย็นเหรอ
แป้งที่เราที่เราใช่เพราะว่าไร่ค่ะเราต้องแช่แช่ข้าวทิ้งไว้ข้ามคืน
อ๋อโม่ตอนเช้าอ่า
ใช่ เพราะว่าไอ้ ข้าวมันต้องแช่ไว้แล้วก็
อืมอืมอืม
หลัง พอตอนเช้าเนี่ยก็เอาคั้นกะทิ
อ่า ครับอ๋อกะทิก็คั้นเช้าด้วยนะ
คั้นกะทิ ใช่เพราะว่ามันต้องสดไง
อืมอืมอืม
คั้นกะทิออกมาแล้วก็เอาช้อนหัวเพื่อที่จะมาทำเป็นน้ำราด
อ๋อ
ใช่แล้วก็ตัวไอ้หางกะทิอ่ะที่เหลือ
อืม
ก็เอามาปรุงรสแล้วก็โม่โม่กับข้าวที่เราแช่
อืม อืม โอ้โห
เออแป้งเราถึงไม่เหมือนคนอื่นเขา
ใช่เพราะผมรู้สึกว่าแป้งพี่อ่ะมันขาวมากแล้วมันก็มีมีมีความเป็นตัวของของของแป้งอยู่อ่ะ
ใช่
มันไม่ใสอ่ะ
ใช่
อ๋อ
แต่ว่าไม่หนา
อ่าใช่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 
ไม่ไม่เหมือนแป้งสำเร็จรูป
อ่าอ่าอ่า
ซึ่งแป้งสำเร็จรูปเนี่ยเขาจะหนา
อ่าอ่าอ่า
อ่าแล้วมันก็จะกระด้าง
อืม
ใช้ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะคะแต่ว่ามันมันไม่อร่อยมัน
อืม ครับ
ลูกค้าบอกว่ามันไม่ละมุนลิ้น
อืมนะฮะคืออันนี้เป็นรสสัมผัสที่อ่าเป็นสูตรที่ถ่ายทอดกันมาเออพี่ยังไม่เล่าเล่าไม่จบหรอกเพราะเช้าตื่นมาโม่แป้ง
<laughs> ใช่ อ๋อ โม่แป้งคั้นกะทิ
คั้นกะทิอ่า อืม
แล้วก็เอ่อล้างผัก
อ๋อผักอ๋อล้างตอนเช้า
ล้างผักนี้แม่พี่เองพ่อพี่จะเป็นคนสับหัวไชโป๊
อ๋อเห็นบอกว่าร้านนี้ไม่ปั่น
ไม่ค่ะสับเอง
อ่า
เอาหัวไชโป๊หัวหัวมาแล้วก็หั่นแล้วก็
ครับ
ซอยแล้วก็สับเอง
อืม ถ้าแบบใครดูดูอยู่แล้วบอกเอ้ยมันก็ไม่ได้เป็นงานที่ทำยากนี่จะทำคนเดียวอ่ะวันวันหนึ่งมันต้องทำอะไรยังไงบ้างพี่
เอ่อ
ตื่นมาอ่ะ
อย่างตื่นมาตื่นมานะพี่ก็จะมาเตรียมคั้นกะทิ
อืม อืม คั้นกะทิอ่ากะทิก็ต้องปรุงด้วยใช่ไหม
ใช่คั้นกะทิ คั้นกะทิต้องใช้น้ำร้อนหน่อยนะน้ำร้อนคั้นกับ
อ่าอ่าอ่า อ่า
มะพร้าวขูด
อ่าเมื่อกี้พี่บอกว่าแยกแยกหัวแยกหางด้วย
ใช่เพราะว่าจะเอาหัวมาเป็นน้ำราด
อืมอยู่ตรงนี้อ่า
หางน่ะจะเอาไปโม่กับแป้งแป้งคือข้าวข้าวเจ้าที่เราแช่ไว้แล้วก็โม่
โอเคเอาเอาหัวมาทำเป็นน้ำราดแล้วก็เอาหางไปปนกับแป้งเพราะงั้นแป้งของพี่เขามันก็จะมีความมีความหนามีความมีความเป็นตัวนะฮะพิเศษมากกว่าแต่ไม่ได้หนาจนเกินไป
อ่า ใช่ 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 ใช่เพราะว่าพี่ไม่ได้ใช้แป้งสำเร็จรูปแป้งข้าวเจ้าสำเร็จรูปไม่ได้ใช้
อ่าก็เป็นแบบนี้ อ่าโอเคเพราะพี่ทำสำเร็จตอนเช้าด้วยมือพี่เอง
อ่า ใช่พอเสร็จแล้วพี่ก็
อ่า
จัดของใส่ตะกร้าเพราะว่าพวกไส้เนี่ยพี่ผัดทิ้งค้างคืนได้
อืม อ่าโอเค
อ่าแล้วก็ผักเนี่ยแม่พี่ก็เจ้าเจ้าของกิจการตัวจริงเขาก็จะเป็นคน
อืม
ล้างเตรียมให้เสร็จอ่า
อ่า อ่าซึ่งซึ่งแม่ยังไม่ปล่อยหมด
ใช่ค่ะ
อ่าปล่อยให้มาแสดงหน้างานเฉยๆอ่าหลังบ้านก็ยังควบคุมอย่างตอนนี้ที่พี่บัวอยู่ตรงนี้แม่ก็อยู่หลังบ้านทำนู่นทำนี่ไปอ่าช่วยช่วยเหลือทุกอย่างแล้วผักเผือกนี้พี่เลือก
ใช่ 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 ค่ะ
เลือกเอง
ใช่ต้องไปซื้อเองต้องไปหาซื้อเองเพราะว่าผักอ่ะบางทีมัน
อืม
มันไม่ได้เบอร์เบอร์อย่างที่เราต้องการอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ผักมันจะไม่อร่อยเพราะว่ามันถ้าให้เขามาส่งเนี่ยผักบางทีเขาเอาผักอะไรอย่างอื่นที่มันไม่ได้เกรดอะมาส่งเราอะ
อ่าเพราะผัก อ่า อ่าอ่าแต่ผักพี่เขาสวยมากเลยสดเขียวแล้วเชื่อว่าอร่อยเมื่อกินกับของสดๆที่ทำออกมาพร้อมกันนะฮะเออผมยังไม่ได้ถามพี่เลยเออพี่มีสาคูพี่มีข้าวเกรียบพี่ขายยังไงอะ
เออสิบสองชิ้นสามสิบบาทครับ
รวมได้ไหม
ได้
อ๋อสิบสองชิ้นอ่า
ผสมได้
สิบสองชิ้นสามสิบบาท ใส่ให้หนึ่งกล่อง
ใช่
อ่าโอเค แล้วแต่จะเลือกว่าเป็นข้าวเกรียบล้วนไหมหรือเป็นสาคูล้วนหรือจะเป็นสองอย่างผสมกัน
ได้
ก็ราคาเดียวกัน
ได้
นะฮะก็ไม่ได้แพงแล้วก็ราดน้ำกะทิลงไปให้นะฮะส่วนเออผมยังไม่ได้ถามไปที่ตัวกระเทียมเจียว
กระเทียมเจียวนี่เราปอกเราซื้อกระเทียมมาแล้วก็ปอกแล้วก็ปั่น
อืมอืม อืม
สับ
ครับ
แล้วก็ไปเจียวเจียวเองไม่ได้ใช้กระเทียมสำเร็จรูปเพราะว่าสำเร็จรูปเนี่ยมันจะไม่สะอาดมันจะมีเปลือกมีอะไรเนี่ย
เพราะงั้นไม่ อ่าเพราะงั้นไม่หืน
นี่มันจะเนื้อล้วน
เนื้อล้วนๆอ่าแล้วก็เออเปลือกไม่มีเนาะแล้วก็อยู่ในความละเอียดที่กินได้เลย
ๆใช่ ใช่
แล้วก็ที่สำคัญคือทำทั้งหมดเนี้ยวันต่อวัน
ใช่ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นมันจะไม่ไม่หืนไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายนะฮะอย่างที่บอกคือไส้เนี่ยวะวันหนึ่งอ่ะแค่โถนี้โถเดียวชามนี้ชามเดียว
เยอะนะคะเพราะว่ามันพูน
เออใช่ เนี่ยจะแอบถามก็กระไรอยู่ผมรู้ว่ามันต้องมีถั่วแหละนะ
อ๋อมีค่ะมีถั่วมีหัวไชโป๊
อ่า
หัวไชโป๊แล้วก็มีหัวหอมแล้วก็น้ำตาลปี๊บแค่นั้นเองของพี่อ่ะ
อืม อ่าอ่า
ไม่มีหมู
ไม่มีหมูอ่าโอเคเพราะว่าอยากให้ทุกเพศทุกวัยทุกคนเนี่ยกินได้อย่างไม่มีเงื่อนไข
ค่ะ ค่ะ
อ่าเพราะงั้นก็จะมีลูกค้าเนี่ยแวะเวียนเข้ามาเยอะมากเลยอ่าอันนี้เสร็จปั๊บก็ขายหมดจริงๆวันวันหนึ่งก็คือไม่เกินบ่ายสองโมง
ใช่ค่ะเนี่ยก็หมดแล้ว
อืม
ยังไม่พอให้ลูกค้าเลยลูกค้าไอ้นี่
<laughs> ต้องเคลียร์กันอีกนะฮะ
ใช่
ทีเนี้ยพอหลังจากบ่ายสองโมงพี่หมดพี่เก็บร้านเสร็จถ้าอยู่คนเดียวมันต้องทำคนเดียวพี่ทำอะไรต่อพี่เตรียมอะไรต่อ
เออเก็บร้านเสร็จใช่ไหมพี่ก็กลับบ้านกลับบ้านว่าไปก็เตรียมเตรียมที่จะแช่ข้าว
อืม อ๋อเพื่อจะโม่เช้าของอีกวันหนึ่งอ่า
ใช่แช่ข้าวแล้วก็ไปหั่นหอมเพื่อที่จะเตรียมผัดไส้
ครับ อ๋อ
เพราะว่าแม่พี่จะเตรียมพวกหัวไชโป๊นี่ไว้แล้วเตรียมถั่วไว้แล้วพี่ก็ไปปั่นถั่ว
ครับผม ครับผม อืม
แล้วก็เตรียมผัดไส้
โอเคมีแค่ไส้เท่านั้นที่ทำเสร็จวันนี้ก่อนที่จะขายพรุ่งนี้
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็มีข้าวที่แช่ไว้ข้ามคืนส่วนที่เหลือทั้งหมดคือเสร็จหน้างาน
ใช่ใช่
เช้าวันที่จะขายจริงๆ
ใช่
นั่นคือเหตุผลที่ทำให้อ่าเมนูทั้งอ่าข้าวเกรียบแล้วก็สาคูของพี่โบเนี่ยถึงอร่อยแล้วลูกค้าก็ติดกันมาดูร้านเล็กๆแล้วก็จัดแจงคนเดียวทำคนเดียวได้นะฮะน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนที่ อ่ามีเวลาว่างเยอะหรือว่าอาจจะเป็นคนที่ชอบกินของว่างแบบเนี้ยนะฮะอาจจะทำเองอยากจะทำเป็นอาชีพอืมน่าจะสนน่าสนใจเลยทีเดียวนะฮะอ่าลูกค้าพี่อ่ะ
จ้ะ
ไกลสุดเนี่ยเขาเคยมาจากไหนอะพี่
เอาไกลจริงๆหรือเปล่า
เอาจริงๆเลยจริงๆเลยอ่ะ
<laughs> ไกล
ขนมขนมพี่มันไปไกลถึงไหนบ้างอ่ะ
ไกลถึงไหนบ้างเชียงใหม่ก็มีเชียงรายก็มีใช่เขาคือเขาลงเครื่องมาแล้วเขาก็แวะมาซื้อ
อืม เฮ้ย เฮ้ย อ่า
อ่านั่นแหละแล้วก็บางคนก็กำลังจะกลับ
อืม
หนูเลือกที่จะกลับไฟเย็นหรือไฟบ่ายเพื่อที่หนูจะไปซื้อไอ้นี่ของพี่อ่ะแล้วขึ้นหิ้วขึ้นเครื่องไปก็มี
เฮ้ยจริงดิ
ใช่
เหรอแล้วแล้วมันจริงๆอะมันควรกินทั้งหมดวันต่อวันไหมหรือมันควรยังไง
ใช่ค่ะเขาบอกว่าหนูก็หมดมันแค่ที่สนามบินน่ะมีให้แม่แค่สองกล่องประมาณอย่างนั้นน่ะ
อ่า <laughs> เอาสิ คือเลื่อน flight เป็นบ่ายเป็นเย็นเนี่ยเพื่อที่จะแวะมารับของที่จะสั่งกับพี่โบ แล้วก็ไปอ่ะหมดมันแค่สนามบินก็ให้มันหมดป่ะ <laughs> นะฮะเพราะมันมันจะลำบากมากถ้าเกิดว่าไปหมดที่เชียงรายหรือเชียงใหม่ใช่ไหมฮะ
ไม่ไม่กินหมดก่อน
<laughs> ผมว่าดีไม่ดีหมดตั้งแต่ในรถแล้ว
อืม
นะฮะเออแล้วแล้วเคยสูงสุดเนี่ยออเดอร์หนึ่งกี่กล่องพี่
อืมสูงสุด
เพราะเมื่อกี้ผมเห็นไรเดอร์นะเกือบเกือบยี่สิบกล่องก็มีนะมันมันเคยมีเยอะ
อ๋อเมื่อเช้าใช่ไหมคะ
เออเออเออ
เมื่อเช้าเมื่อเช้ายี่สิบอยู่แล้วเออเมื่อเช้าสิบห้า
เออเออเออ ครับ
ค่ะ
เคยมีแบบว่าเยอะสุดกี่กล่องอะพี่บอกออเดอร์เดียวคนเดียวอะ
คนเดียวเลยนะ
เออ
ร้อยห้าสิบกล่อง
เฮ้ย แล้วเขาสั่งพี่ยังไงอะ
ก็เขาสั่งล่วงหน้าไง
เออ
แล้วพี่ก็ต้องมาทำตั้งแต่หกโมงเช้า
เออ
แล้วเขาก็มารับประมาณบ่ายโมง
อืมพี่ก็จะรู้ว่าวันพรุ่งนี้มีออเดอร์แทรกเข้ามาร้อยห้าสิบกล่อง
ใช่ใช่
พี่ก็จะไปเพิ่มแป้งคืนนี้เลย
ใช่ ใช่
อ่าเพิ่มไส้คืนนี้เลย
อันนั้นนะเพิ่มได้ค่ะ
อ่าถ้าบอกก่อน
แต่ถ้าเกิดสั่งตอนเช้าไม่ได้ตอนเช้าก็จำนวนปกติธรรมดาที่เราทำ
อ่า อ๋อคือถ้าถ้าบอกกันก่อนเนี่ยให้รู้กันก่อนแล้วนัดนัดวันเวลามารับเนี่ยพี่โบก็จะเพิ่มแป้งเพิ่มไส้ได้เพราะมันเป็นงานที่เตรียมไว้ก่อนล่วงหน้าหนึ่งวันนะฮะผักเผือกก็ซื้อมาเพิ่มให้
ใช่ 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 ใช่
อ่าพอถึงเวลาปุ๊บก็นัดให้มัน late หน่อย
ใช่
อ่าแต่พี่เขาเปิดร้านสิบโมงครึ่งพี่ก็จะทำแต่หกโมงเช้าให้เลยอันนี้ก็อืมพี่ นะ
ต้อง
เห็นอืม
ทำไงอะลูกค้าก็เป็นลูกค้าประจำไง
ครับเอาเอาจริงนะเอาจริงนะพี่เอาเท่าที่ตอบได้นะรายได้ตรงนี้ที่ขายด้วยตัวคนเดียวทุกวันเนี่ยต่อวันเนี่ยหรือว่าอ่ะทั้งเดือนแล้วกันเป็นเป็นเงินที่เราได้ทั้งเดือนเนี่ย
อ่ะฮะ กำไรพี่ตีซะวันละพันบาท
เทียบ โอ้พี่บอกงั้นเลยเหรอ
ขั้นต่ำ
อืม
ขั้นต่ำนะคือคือขั้นเบเบธรรมดาที่เราขายอยู่ทุกวันน่ะ
อันนี้เทียบ อ่าอ่าอ่า
วันละพันบาท
ผมอาจจะถามเปรียบเทียบว่าเปรียบเทียบกับตอนที่ทำทำงานไอ้คอมพิวเตอร์อ่ะ
มันคนละอย่างนะ
เออ
ตอนนั้นไอ้นั่นได้เงินเดือนเยอะจริงแต่ว่าเราก็
อืม
คือต้องต้อง standby ตลอดอะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่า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 อันนี้เป็นเจ้านายตัวเอง
อ่าฮะใช่
อยากอยากขายก็ขาย
ใช่ใช่
ไม่อยากขายก็บอกลูกค้าว่าปิด
ใช่
ช่วยปิดไหม อ่ะไหนๆก็ยืนคุยตั้งนานแล้วเป็นลูกมือหน่อย อ่าแบบนี้อ่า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  อ่าอันนี้หนึ่งกล่องเรียบร้อยก็คือสามสิบบาทใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคออเดอร์นี่กี่กล่องพี่
สิบค่ะ
สิบกล่องอืมเราไม่กล้าหยิบจับเยอะนะเพราะว่าภาวะนี้ก็คืออยากอาจจะช่วยแค่ห่อนิดหน่อยอืม โอเคเออเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้บอกว่าถ้าเทียบกับถ้าเทียบกับตอนที่ทำงานคอมพิวเตอร์ที่ออฟฟิศก็คือมันก็ได้เงินเดือนเยอะอยู่
ใช่
แต่ความสบายใจมันต่างกันหรือเปล่าอืม
ถูกต้องถูกต้องค่ะ
อืมพี่โบคิดไหมว่าตอนนั้นแหมฉันเรียนจบมาฉันอ่าทำคอมพิวเตอร์ทำงานบริษัทวันหนึ่งสุดท้ายฉันจะมาเป็นแม่ค้า
ไม่เคยคิดเลย
จริงเหรอ
ใช่
เออ
ก็อยากจะชวนออกมาดูหากเวลามีมากพอจากความสุขเล็กๆเปลี่ยนชีวิตด้วยมุมมองจะนำพาเรื่องราวประสบการณ์อันหลากหลายเหมือนดัง วัยเก๋าเล่าอาชีพ
มันมีความสุขไหมวันวันหนึ่งตื่นมาแล้วเห็นคนมาโอ้มาซื้อเยอะจังมากินของของเราอร่อยของของเราเป็นที่อะไรอย่างเงี้ยฮะ อืม
ก็มีความสุขนะ
อืมอืมอืม
ก็มีความสุขดี
อืม
ก็เพราะว่าของเรามันต้องอร่อยเนาะเขาถึงมาซื้อ
ขอโทษนะถามเคยแบบขายไม่ได้ไม่ได้บ้างไหม
จ้ะ มีนะตอนที่เลื่อนจากตรงนั้นมาตรงเนี้ย
เอ้ย เออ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 
เพราะว่ามันมันเปลี่ยนที่นิดเดียวเพราะว่าเขาจะเคยชินกับที่จะอยู่ตรงนั้นมากกว่า
เออ ครับแค่ข้ามตรงนี้นะปากซอยฝั่งนู้นกับปากซอยฝั่งนี้
ใช่ ใช่
เหรอแค่นั้นเองเหรอ
ใช่ใช่
เออแปลกเนื้อขายของนี่คือแบบพอไม่อยู่กับที่ปุ๊บกระเถิบออกมาห่างกันเนี่ยประมาณสักสามสี่ห้าเมตรเนี่ย เปลี่ยนเลย
เพราะว่าเขาขับรถมาเขาก็จะปื๊ดจอดตรงนั้นนะคะ
อืม แล้วแล้วมัน
เขาก็นึกว่าเราไม่ขาย
อ่าแล้วมันทำให้พี่เรียนรู้ว่าไงว่าพี่ต้องแก้ไขยังไงตอนนั้นน่ะติดป้ายเพิ่มหรืออะไรยังไง ต้องซีหลอกหน้าพี่ใหญ่ๆมาแปะหน้าร้านไหมหรือไง
ไม่อะลูกค้าโทรมา
อ๋อเอาฉันขับมาแล้วทำไมเธอไม่อยู่ที่เดิมอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ยังขายอยู่ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลูกค้าเขาก็จะเป็นปากต่อปาก
อ๋อแล้วพี่ว่าไง อืม
ของพี่ก็คือลูกค้าประจำ
อ่า
ต้องรักษาฐานลูกค้าประจำไว้ให้ได้
ครับผมอ่า
ที่ตอนสมัยที่แม่ยังขายยังไงแล้วก็ต้องทำแบบนั้น
ครับผมอ่า
ค่ะ
เพราะงั้นก็อันนี้ก็รักษาสูตรเดิมแล้วก็ซื่อสัตย์กับลูกค้า
ใช่ใช่
นะฮะอ่าให้ไปอะไรยังไงก็คือจัดไปตามออเดอร์รับออเดอร์แล้วก็ดูแลให้ครบถ้วนทุกอย่าง
ใช่
นะฮะคือคือจะบอกว่า ขายของอย่างเงี้ยดูกระจุกกระจิกกระจุกกระจิกเนี่ยเออแต่แบบพอเอาเข้าจริงก็เวลาไปไหนก็คือไปเต็มที่นะเออกับกับแม่อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบดูแลเต็มที่มีขาใหม่ๆบ้างไหมพี่ขายจงขาจรมีไหม
อืม ใช่ ก็มีนะเขาก็
อืม
แบบว่ามาอะไรเงี้ยเขาก็ลงแวะลงมาดูก็ลองซื้อกิน
อืมอืมอืม
ลองดูก่อนกล่องนึงอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
อ่าประมาณอย่างนั้นนะคะ
แล้วเขากลับมาซ้ำกันไหมส่วนใหญ่
ไม่เหลือค่ะ
ไม่เหลือคืออะไรไม่
<laughs> มา
<laughs> นึกว่าแบบอ่ะไม่เหลือก็คือไม่เหลือถึงเราแล้วอะไรอ๋อไม่ใช่
<laughs>
อ่าก็คือก็กลับมากันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม ถ้าในโอเคเมื่อกี้บอกว่าไกลสุดคือเชียงใหม่กับเชียงราย
ใช่
ถ้าในกรุงเทพอะไปถึงไหนพี่
สุวรรณภูมิก็มีค่ะอย่างซื้อสั่งสั่งขนมเราเนี่ยสองร้อย
เดี๋ยว อืมอืมก็มากัน
เออใช่เราก็เรียกรถให้เขาไปส่ง
อ่าเออเนาะคือเอาจริงๆนะขายของอ่ะซื่อสัตย์ขายของอ่ะขอให้อร่อยขายของอ่ะขอให้รับผิดชอบแค่เนี้ยลูกค้าก็ติดจะอยู่ไกลแค่ไหนเราก็กล้าซื้อจะอยู่ไกลแค่ไหนเราก็กล้าสั่ง
มัน ต้องให้
ใช่ไหม
รักษามาตรฐานของเราอะ
อืมอืมอืม
ที่แม่เคยทำมายังไงเราก็ต้องทำแบบอย่างนั้นอะ
ครับ
อย่าไปลดทอนสูตรอย่างพริกเนี่ยกิโลหนึ่งสามร้อยเวลาหน้าแพงๆอะ
อืม อืม อืมอืมอืม
แต่อันนี้มันยังไม่ได้ไอ้นี่เขานะ
อืม
เมื่อเช้าก็ยังบ่นอยู่
หรอ
พริกเม็ดใหญ่จัง
อืมอ๋อมันต้องกินเม็ดเม็ดเล็กๆเหรอหรอแต่นี่ก็เล็กเท่าที่จะหาได้นะเวลานี้ถูกไหม
มันหาซื้อยากค่ะใช่ ใช่ใช่
เออแล้วแต่ฤดูกาลอันนี้ไม่ว่ากันของมันอยู่ที่ฤดูกาลพี่ขายดีขนาดเนี้ยเคยมีคนเชียร์ให้เปิดสาขาเพิ่มไหม
มี
เออเขา
แล้วมีคนมาขอ
แฟรนไชส์เหรอ
ขอซื้อขอซื้อแป้งขอซื้อไส้แกแคะไม่ได้ค่ะ
แป้งเหรอ ไส้ อาจจะแค่ไม่ได้อืมเพราะว่า
ใช่เพราะว่าแป้งเรามันไม่เหมือนเขาอะ
อืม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 นะฮะก็ มันก็เป็นความภาคภูมิใจเนอะของที่เราทำมีคนชอบนะมีมีคนแบบว่าติดตามมีคนอยากกินตลอดเวลาพี่พี่คิดว่าพี่จะมีแรงทำต่อไปจนถึงเมื่อไหร่อ่ะ
เนี่ยพี่ยังนึกอยู่เลยว่า
อืม
ถ้าอีกหน่อยพี่ ขี้เกียจเลิกทำแล้วเนี่ยใครจะมาต่อจากพี่เนี่ย <laughs> เพราะว่าหลานสาวก็ทำงาน
อืมอืม
หลานสาวก็ไม่ดูไม่มีท่าทีเลยยังว่าใครจะมาต่อจากเรา
แต่วันนี้ยังไหวอยู่ใช่ไหม
ก็ยังไหวก็ยังใช้ตังค์อยู่
<laughs>
ยังอยากไปเที่ยวอยู่ปีนี้ยังไม่ได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นเลย
เออ เอออื
<laughs>
มไอสูตรแบบนี้คนญี่ปุ่นชอบไหม
น่าจะละมั้งเห็นเวลา
เออเออ
เวลาพี่ไปออกร้านน่ะที่เวลามีงานเลี้ยงตามหน่วยงานน่ะ
ครับ อืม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  อ๋อรับงานเป็นอีเวนต์ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ตามหน่วยงานเขาก็จะมายืนแล้วก็บอก
อืมอืมอืม
dessert ไทย
อืมอืม
อาหารว่างไทยขนมไทยอะไรเงี้ยเขาก็จะมากิน
อืม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมขอโชว์หน่อยนี่คือชุดหนึ่งอ่าอ่าแบบนี้แบบนี้แบบนี้อ่าเดี๋ยวให้ให้ดูนิดนึงอ่า
ใช่ครับ
เห็นไหมเห็นไหมมีสองอย่างผสมกันอยู่เห็นไหมนี่คือชุดหนึ่งสามสิบบาทนี่แบบผสมนะฮะแต่ว่าจะเลือกเลือกแบบไหนก็ได้แล้วแต่เลยคือทุกอย่างดูสะอาดน่ากินไปหมดเลยนะฮะ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตอันนี้ห่อได้เลยนะพี่
ถอดเลยจ้ะ
โอเค
สีเขียว
สีเขียวอ่ะเอาเป็นว่า ยังไหวอยู่ที่จะทำและคิดว่าก็จะทำต่อไปพี่จะเพิ่มขนมอะไรเพิ่มไหมไม่คงไม่ไหวไม่เอาแล้วเนาะ
คงทำทนทำไม่ทันค่ะ
แค่นี้ก็ไม่ทันละ นะฮะอ่ะเอาว่าเชื่อว่าหลายๆคนที่ดูรายการอยู่น่าจะเห็นแล้วล่ะว่าคือธุรกิจเล็กๆเราก็มีความสุขได้แล้วก็คนที่อยู่ในวัยเก่าวัยเกษียณเนี่ยหรือใครที่ใกล้เกษียณแล้วเนี่ยอยากจะวางแผนชีวิตตัวเองเนี่ยวางแผนดีๆหาอะไรที่แบบว่าใกล้ตัวอย่างเงี้ยเริ่มต้นจากความอยากกินก็ได้เห็นแล้วดูน่ากินซึ่งมันอร่อยจริงๆนะฮะก็สามารถที่จะมีกิจการเล็กๆได้อย่างพี่โบได้เหมือนกันพี่โบอยากฝากอะไรถึงคุณผู้ชมหน่อยไหมใครที่อยู่ในวัยเก๋ากำลังจะเก๋าหรือว่าเวลาว่างเยอะอยากจะหาอะไรทำให้มีความสุขและอาจจะกลายเป็นอาชีพได้ด้วย ฝากถึงคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งสิครับ
ก็ อะไรอะไรก็ทำได้นะคะขอให้ขอให้ตั้งใจ แล้วก็ขอให้รักษามาตรฐานถ้าเกิดว่าสืบทอด สืบทอดเอ่อมาจากคุณแม่รุ่นจากปู่ย่าตายายอะไรเงี้ยรักษามาตรฐานของเราไว้ซื่อสัตย์กับลูกค้าทำได้ค่ะ
อืมนะฮะก็แปลว่ามาทำอาชีพอะไรก็ได้ขายอะไรก็ได้ที่คุณอยากขายนะครับถ้าเป็นอาชีพค้าขายเหมือนที่พี่โบทำก็ขอให้มีฝีมือรู้ให้จริงซื่อสัตย์และทำให้อร่อยนะฮะอ่า
ใช่ ใช่รักษามาตรฐาน
รักษามาตรฐานเอาไว้ยิ่งเป็นสูตรที่สืบทอดกันมาอย่างพี่โบแบบเนี้ย
อย่าไปแปลงสูตรเขาเพราะว่าเขาต้องคิดมาแล้ว
อืม อ่าแล้วก็จะมีลูกค้าที่ตามมาจากจากรุ่นของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขาก็จะตามมาหาสูตรที่เรา
ที่สำคัญคือลูกค้าต้องรักษาไว้ลูกค้าประจำอย่างเงี้ยต้องต้องรักษาไว้เลยอย่างเนี้ยพี่แกกินมาตั้งแต่ยังไม่เกษียณอย่างเงี้ยเราก็ต้อง
อืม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  เนาะ ครับผม
รักษาไว้เลยยังไงก็ต้องรักษาไว้
อืมนะฮะ
เพราะว่าเดี๋ยวแกก็จะไปบอกปากต่อปากมาให้เราเอง
อ่านะครับออเดอร์ก็มันจะมาจากลูกค้าประจำประจำนี่แหละนะฮะส่วนขาจรเดี๋ยวจะกลายเป็นลูกค้าประจำอีกทีหนึ่งเมื่อของเราอร่อยถูกปากและสะอาดถูกใจนะฮะอ่ะวันนี้ขอบคุณพี่โบมากๆเลยที่
ใช่ค่ะ ใช่
มาให้กำลังใจวัยเก่าของเราที่เวลาเยอะขึ้นและอยากจะมีกิจกรรมหรือว่าอาชีพในบั้นปลายชีวิตขอบคุณพี่โบนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับคุณผู้ชมครับและนี่คือทั้งหมดนะครับของวัยเก๋าเล่าอาชีพของเราในสัปดาห์นี้นะครับติดตามได้ใหม่ครั้งหน้านะครับว่าผมจะพาไปรู้จักกับวัยเก๋าท่านไหนและวัยเก๋าท่านนั้นจะทำกิจกรรมหรืออาชีพอะไรให้เรารู้สึกถึงความสบายใจและอาจจะกลายเป็นอาชีพในบั้นปลายชีวิตได้ด้วยนะครับวันนี้ผมพี่โบและทีมงานรายการทุกคนขอบคุณสำหรับการติดตามครับพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
วัยเก๋าเล่าอาชีพ อยากจะชวนหากเวลามีมากพอ ความสุขเล็กๆเปลี่ยนชีวิต หาเรื่องราวประสบการณ์หลากหลายรูปแบบ